สบายดีพี่น้องป้องปายสู่ขู่สุคนนะครับบ่าวซนพาทุกท่าน เข้าป่าอีกคือเก่านะครับเมื่อนี้มาหาเก็บเห็ดนะครับ มาลุ้นกันว่าจะได้บ่จะหมานบ่นะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจบ่ซนนำเด้อพี่น้องเด้อบ่เว้าหลายใหญ่ห่างนะครับ จะได้บ่เสียเวลาพี่น้องในการ เก็บเห็ดตามมานะครับ พี่น้อง ดอกใหญ่ขนาดพี่น้อง ปาดเต็มจอนะครับ เบิ้งเบิ้ง ถ้าธาตุน้ำไหลลวงตามกระแส หากแม่นว่าลี่ไหลกระดังใจของอ้ายบ่สายหรือเศร้าบ่เศร้าไหลจักเทื่อเหลือกำลังสิปานตันไว้ก็บ่ฟังพี่น้องเอ้ย ถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับ พี่น้องสำหรับในคลิปนี้นะครับก็บ่หมานปานใดนะครับนี่นะครับบ่เต็มตานะครับ แต่ก็พอได้อยู่คือเก่านะครับ ยังพอได้สำหรับคลิปการหาเห็ด ในหมายนี้นะครับ ก็ยังพอได้อยู่นะครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะห่วยนะครับเห็ดฮ่มก่อก็น่าจะห่วยแล้วนะครับ พี่น้องนี่บ่ได้เต็มตาซ้ำนะครับ แต่ก็ยังหมานคือเก่าอยู่นะครับ ยังพอได้นะครับสำหรับ ในหมายนี้นะครับ กับการหาเห็ด ในรอบนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็ถึงช่วงท้ายของรายการนะครับ จะได้อำลาพาจากพี่น้องไปก่อนนะครับ ก็บ่อยากพัดพักหนาเวลาหักมาไหลบ่อยากไกลพี่น้องเวลานั้นหักไหลมาพี่น้องเอ้ย ไกลมื้อนี้มื้อใหม่สิมาหาคันแม่นชีว่ายังสิมันมาหาเจ้านะครับขอให้พี่น้องอยู่ดีกินแซ่บอยู่แจบกินนัวล่ำล่ำรวยๆสู้กูสู้คนนะครับบ่เจ็บบ่จนกันเด้อพี่น้องรักษาสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ